<sighs> คนทานรสจัดแบบเรา เผ็ดแค่นี้มันจะพอได้ยังไง
งั้นต้องลองนี่เลย ผงปรุงรสเผ็ดคูณสิบไทเชฟ ใส่นิดเดียวก็ถึงใจ
อืม ได้กินเผ็ดๆแบบนี้แล้ว ถ้ามีซุปร้อนๆอีกน่าจะดี
นี่เลย ต้มจืดน่องไก่ หอมๆ ร้อนๆ ทำง่ายๆ แค่ใช้ผงปรุงรสไก่ ไม่ใส่ผงชูรส ตราไทเชฟ อร่อย หอม กลิ่นไก่ชัดเจน อย่าพึ่ง โรยนี่ก่อน ผงปรุงรสรสบาร์บีคิว ตราไทเชฟ โรยนิดเดียว ปิดฝาและเขย่าเขย่า ก็พร้อมอร่อยเข้มข้นแล้ว
จะกี่เมนูกี่รสชาติไทเชฟก็เอาอยู่
เพราะไทเชฟใช้วัตถุดิบคุณภาพ และมีผงปรุงรสมากกว่า สามสิบ รสชาติ
ผงปรุงรสไทเชฟ เข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ